สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ บารมีลับๆที่จักรวาลให้คุณมา ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัว ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ V C M F D E Y บารมีลับๆที่จักรวาลให้คุณมา อู้ Nine of Wands อืม อันนี้มองได้หลายแบบเหมือนกัน แต่อย่างแรกแน่ๆ คุณ คุณเหมือนมีเกราะป้องกันอันตรายอะไรบางอย่างให้มันมาถึงตัวคุณน้อยลงอะค่ะ อันนี้คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ คือช่วงชีวิตของคุณอะน่าจะเป็นคนที่เจอปัญหาอยู่เรื่อยๆ เจอ challenge เข้ามาอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ถ้าคุณลองมองย้อนกลับไปดีๆ คุณจะเห็นว่าคุณอะผ่านมันมาได้เสมอๆ และทุกๆครั้ง บางทีบางครั้งเหมือนปัญหาเหมือนแบบมันยากอะ เหมือนน่าจะผ่านยากอะ แต่ก็เดี๋ยวก็มีอะไรไม่รู้อะ มาดลใจมาช่วยเหลือมาอะไรจนได้อะ คือเรียกได้ว่าคุณได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาลในทุกๆรูปแบบ แต่ไม่ได้เข้ามาแบบทันดี ทันทีทันใจนะคะ แบบมาให้คุณเห็นให้คุณรู้อะ แต่เหมือนเขามาโอบกอดแล้วก็ปกป้องคุณไว้อะ ให้คุณได้รับแรงกระแทกจากกรรมเก่าหรือจากสิ่งใดๆที่มันเพ่งทำลายคุณอะให้น้อยที่สุดนะคะ เรียกง่ายๆว่าเหมือนเป็นคนที่มีออร่าบังตัวบังเนาะ รอบห้อม เอาใหม่ ล้อมรอบตัวเองเนาะ ห้อมล้อมตัวคุณเองอยู่นะคะ ทำให้ความเจ็บปวดที่กว่าจะมาถึงคุณเนี่ย มันเปอร์เซ็นต์มันไม่แรงเท่าเหมือน เอ่อ เอ่อ สิ่งที่เขาหรือใครก็ตามหรือใดๆก็ตาม พุ่งเป้าแล้วก็ส่งพลังงานมาที่คุณ ส่วนหนึ่งนะ เราคิดว่าก็มาน่าจะมาจากบุญกุศลที่คุณทำเพิ่มด้วยนะ ไม่ใช่อาศัยกินบุญเก่าแล้วก็แบบ ปล่อยให้หมดลง แล้วก็คือแบบปล่อยให้ชีวิตของคุณมันยากลำบากหรือทรุดโทรมลงไปเนาะ เรามองว่า ตัวคุณอะมีของดีมีบุญบารมีที่ดี มีการกระทำที่ดีอะปกป้องหนุนนำชีวิตคุณตัวคุณเองมาตลอดตลอด แต่คุณก็ไม่ได้แบบว่าชะล่าใจหรือว่า เอ่อ เป็นเสือนอนกินแบบเออใช้ ใช้ทรัพย์ไปล่วงหน้า ใช้บุญบารมีไปล่วงหน้าโดยที่ ไม่สนใจอะไรนะคะ เรามองว่าคุณก็เติมสิ่งที่ คุณทำได้อะ ลักษณะการที่คุณใช้ชีวิตอะ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้ใช้มัน มันทิ้งไปเปล่าๆนะ เรามองว่าคุณก็พยายามอย่างถึงที่สุดเนาะ เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ที่จะ เอ่อ รักษาคุณงามความดีหรือบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ หรือของดีที่ได้ติดตัวมาเนี่ย ให้มันมีไปได้ตลอดรอดฝั่งอะ หรือมากไปกว่านั้นคือทำเพิ่ม ทำเสริมให้มันแบบเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เรามีความรู้สึกว่าจิตใจของคุณอะเป็นจิตใจที่มีกุศลนะ มีกุศลธรรมที่ดี และมักจะมี ไม่แน่ใจว่ามีครูบาอาจารย์หรือว่าตัวคุณน่ะดั้งเดิมอะเป็น เป็นคนที่รักในการทำบุญกุศลอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ มันเหมือนมันมาเติมเรื่อยๆอะ มันมาเติมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำให้มันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้น อะไรจะเข้ามาเนี่ย มัน มันจะชะลอจนมันค่อยๆน้อยลงน้อยลงนะคะ มันอาจจะไม่หายไปทีเดียวเนาะ แต่ด้วยความที่แบบคุณใจสู้มากอะ แล้วคุณงามความดีก็เป็น แรงหนุน หรือเป็น เหมือนเป็นป้อมปราการที่แบบทำให้ เอ่อ เรื่องร้ายๆหรือคนร้ายหรืออะไรก็ตามอะ ที่ พุ่งเป้าจะทำให้คุณเดือดร้อนใจอะ มันเบาบางลงนะคะ โอ้นี่ไง <gasps> โอ้ The Tower เห็นไหม คุณมีพลังงานของการแบบ เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีอะ คือแบบ อืม ดีมากๆเลยเนาะ มีทั้งบุญบารมีครูบาอาจารย์ มีทั้งคนปกปักรักษาแล้วเนี่ย ตัวคุณเองนั่นแหละ ก็เป็นคนที่ มีจิตมีใจนะคะ ที่แบบคิดพัฒนาสร้างกุศล สร้างสิ่งดีๆให้ตัวเองตลอดนะคะ ทำได้มากก็จะทำได้ ก็จะทำมาก ทำได้น้อยคุณก็จะพยายาม แต่มันจะไม่มีวันไหนที่คุณแบบว่า เออ ทำไปชีวิตก็ เท่านั้นเนาะไม่เห็นมีอะไรดีมันจะไม่มีเวที่คุณคิดไปแบบเนี้ย คุณจะทำไปเรื่อยๆไม่ว่าผลหรือว่าสิ่งใดๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะคุณก็จะไม่หยุดในการทำความดีคุณจะใส่มันไปอะค่ะมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นรักในการ ทำดีรักในการรักษาพลังงานที่ดีของตัวเอง พร้อมกับเฝ้ามองการเจริญเติบโตของตัวเองด้วยนะไม่ใช่ทำทิ้งทำขว้างทำแบบไม่ไม่ได้เข้าใจเลยทำไปทำไมคุณรู้ที่มาที่ไปของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะบางคนก็อาจจะศึกษาเรื่องนี้เนาะแล้วแต่ศาสตร์ที่ตัวเองตัดเอ่อสนใจนะคะอาจจะ ชอบเอ่อศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์เป็นกฎควอนตัมหรือเป็นกฎแรงดึงดูดหรือว่า manifest เนาะหรือบางคนจะเป็นสายธรรมะสาย เอ่อปฏิบัติธรรมใน หรือมีครูบาอาจารย์ในในแบบที่ตัวเองเคารพรักนะคะแต่คุณเหมือนเป็นคนที่แบบขวนขวายอะหาความรู้แล้วก็เหมือนชอบสอดส่องดูอยู่ตลอดเวลารู้ว่าตัวเองอะมีพลังอำนาจในการเปลี่ยนปัจจุบันให้มันดีขึ้นนะคะเหมือนพยายามแบบเสาะหาว่าอะไรมันตรงกับจริตของคุณแล้วก็พยายามที่จะทำให้มันกลมกลืนกับชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดนะคะอันนี้เมื่อไหร่ที่แบบใจตกหรือว่ามันเริ่มพร่องเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไปเติมละ อันนี้ก็จะทำให้คุณแบบเป็นที่น่าชื่นชมของเราครูบาอาจารย์หรือผู้ที่ปกปักรักษาคุณเนาะคนที่หมั่นทำความดีแล้วไม่ท้ออ่ะ คนที่เขาดูแลรักษาเขาก็มีกำลังใจนะคะอยากดูแลคุณมากขึ้นไปอีก เหมือนแบบเห็นคนทำดีอ่ะเราก็อยากเอาอนุโมทนาสาธุใช่ไหม เบื้องบนก็แบบนั้นเหมือนกันเลยค่ะ โอ้เดีย ว้าว อืมบางคนนี่แสดงว่าต้องการไปไกลกว่านั้นนะ ต้องการตัดจบภพภูมิอะไรบางอย่างอะหรือว่ามองหาความสุขที่มันเหนือไปกว่าทางโลกอะค่ะหรือว่า เอ่อถ้ายังอยู่ทางโลกอยู่ก็จะคือแบบพยายามหาสมดุลของชีวิตของตัวเองให้ได้มากที่สุดหรือเบสิกที่สุดเลยก็คือแบบ ใช้ชีวิตแบบให้ตัวเองมีความสุขอะแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นมันทรงอารมณ์ประมาณเนี้ยเป็นคนที่ท้าทายเอ่อ ท้าทายกับแรงเหวี่ยง แรงกระทบของโลกมากเลยคือไม่กลัวด้วยนะ จะมีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตชีวิตคุณจะเจอกับอะไรก็ตามอะ เหมือนแบบ ยิ่งเจอคุณยิ่งเก่งในในวิชาในความรู้ที่คุณมีอะหรือว่า คุณทดสอบตัวคุณเองอยู่เรื่อยๆว่าคุณคุณดีขึ้นไหมคุณดีกว่าคนเดิมคนเมื่อวานหรือเปล่านะคะคอยแบบเฝ้ามองการเจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของตัวเองอะ แล้วบางคนคือเหมือนแบบอยากหลุดพ้นเนาะอยากไปให้สูงขึ้นอะอยาก อยากทำให้จิตใจ มีความผ่องใส ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือพยายามทำตัวเองให้ให้มีประโยชน์นั่นแหละ มีประโยชน์กับตัวเอง มีประโยชน์กับผู้อื่นนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เบสิกสุดๆเลยก็คือมีตัวเองเป็นกัลยาณมิตรนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยวอกแวกด้วยนะ คือถ้าจิตตั้งมั่นเรื่องใดเนี่ย คุณจะไปเวนั้นนะคะ ถ้าคือแบบเป้าหมายของคุณคือความสุขเนี่ย คุณก็จะพุ่งไปที่ความสุขโดยที่ แม้ว่ากระแสสังคมจะเชิดชูบูชาวัตถุนิยมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ได้ทำให้ตัวคุณเปลี่ยนใจ แต่คุณอาจจะแบบปรับให้คุณอยู่ได้กับคนอื่นโดยที่แบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ ให้มัน ให้มันกลมกลืนนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่ทำดีซะจนคนอื่นเดือดร้อนน่ะ หรือปฏิบัติธรรมซะจนแปลกแยกกับคนอื่น จนแบบ เอ่อ ทำให้เขาเป็นห่วง ทำให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรทำนองเนี้ย ลักษณะที่คุณทำคือ เหมือนยึดหลักง่ายๆเนาะ คุณสุขเขาสุขอะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่คุณทำอะ รับรองว่าจะไม่เบียดเบียนคนอื่นคนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดก็คือจะไม่เบียดเบียนตัวเองเป็นอันขาดนะคะ คุณเป็นคนมีความฉลาดนะ โห มาสายธรรมแบบ energy สายธรรมแรงกล้ามากนะคะ คุณตั้งใจมาปฏิบัติจริงๆเลยเนาะ เอ่อ เหมือนมีความตั้งใจอะไรบางอย่างติดตัวมา แล้วก็พยายามที่จะรักษาสิ่งดีงามอะค่ะ ทั้งที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ กำลังทำอยู่ แล้วก็กำลังจะทำในอนาคตนะคะ บางคนก็จะมี partner หรือมีผู้ร่วมบุญร่วมทางกับคุณนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณมีความสะดวกมากขึ้น จริงๆมันพลังงานมันก็ดึงดูดกันเนาะ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบสนใจในเรื่องจิตวิญญาณ ความสูงส่งทางความรู้สึก ความเป็นอยู่ทางอารมณ์หรืออะไรแบบเนี้ย คุณก็จะดึงดูดคนที่มีพลังงานแบบเนี้ย ใกล้ๆเดียวกันอะ ให้เข้ามาร่วมเดินทางกับคุณ ทำให้คุณเดินทางง่าย เดินทางสะดวก หรือว่ามีที่ปรึกษาค่ะ เพราะว่าบางทีเราศึกษา มันก็จะมีคำถามมากมายเนาะ แต่ด้วย ด้วยพลังงานของคุณที่ค่อนข้าง ค่อนข้างมาสายตรงอะ ค่อนข้างเข้มแข็งอะ ค่อนข้างตั้งใจมาของคุณจริงๆอะ อืม เมื่อไรที่คุณมองหาคุณก็จะมองเห็นเนาะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณมองหาคืออะไร คุณก็จะได้สิ่งนั้นติดตัวมานะคะ แต่เรามองว่าเพื่อนร่วมทางคุณเยอะมากเลยนะ โชคดีจริงๆ บารมีแบบ เรารู้สึกเหมือนเหมือนคนเขาได้กลิ่นกลิ่นกลิ่นความดีงามอะกลิ่นหอมอะไรบางอย่างแล้วเขารู้สึกเหมือน มีความคล้อยตามอะค่ะมีความอยากสนับสนุนมีความอยากอยากทำด้วยนะคะ คุณจะได้เจอครูบาอาจารย์เยอะเลยนะ เอ่อเข้ามาในลักษณะหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกให้เอ่อให้ตรงจริตให้ตรงกับการปฏิบัติของคุณ ยิ่งอนาคตต่อไปอ่ะคุณ สนใจเรื่องนี้มากขึ้นเท่าไหร่อะค่ะคุณก็จะไต่ระดับทางจิตวิญญาณของคุณ มากไปขึ้นเรื่อยๆเนาะคือพูดมาถึงขนาดเนี้ยไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่งมงายซะจนแบบ ทางโลกไม่เอาเลยทิ้งจนเป็นภาระและสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะยังกลับมาที่คีย์เดิมไม่ว่าสิ่งที่คุณสนใจจะเป็นเรื่องอะไรอะค่ะแต่คุณจะรับผิดชอบใน part ของตัวเองอย่างเต็มที่เนาะยังไม่ถึงกับขั้นว่าแบบทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างสร้างความเดือดร้อนไว้ให้คนอื่นแล้วก็ไปแต่ตัวไปคนเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ เรารู้สึกว่าอันไหนที่เป็นหน้าที่ทางโลกหรือเป็นอะไรที่คุณต้องทำต้องปฏิบัติอะค่ะ คุณจะทำได้ดีในทุกๆที่ที่คุณตั้งใจ เช่นถ้า เป็นใน part ของตอนนี้ถ้าคุณเป็นลูกเนาะคุณก็จะยังดูแลครอบครัวของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะเอาธรรมะเอาสิ่งดีๆเอาเอาเอาข้อคิด เอาคำแนะนำที่ครูบาอาจารย์สอนสั่งคุณอะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตจริงๆนะคะไม่ได้แบบฟังอย่างเดียวแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินไปแต่ว่า สิ่งที่ได้รับฟังมาเอามาประพฤติเอามาปฏิบัติคือมาออกเป็น action ด้วยอะไม่ใช่ว่าแบบเก่งแต่โหทฤษฎีแม่นเป๊ะเลยปฏิบัติไม่ได้นะคะคุณก็ทดลองเรื่องนี้อยู่พอสมควรแต่เดี๋ยวคุณจะไต่ระดับการเรียนรู้มากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะคุณก็จะพบความสว่างความเบาใจ ของคุณคุณจะคุณจะเจอคำตอบหรือกุญแจอะไรบางอย่างที่คุณค้นหาค่ะไม่ว่าสิ่งที่ เป็นจุดสูงสุดหรือเป้าหมายสูงสุดของคุณจะคืออะไรก็ตามเรารู้สึกว่าคุณจะมีวิธีการที่จะพาตัวเองไปถึงตรงนั้นนะคะประมาณนี้เนาะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย